สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาตาชาทารอตอินบรีนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการทำนาย Pick a Card นะคะ มีเพื่อนๆคอมเมนต์มานะคะ อยากจะให้ทำหัวข้อที่ชื่อเรื่องว่า รักคุณจะจบอย่างไรเขาจะเลือกใครนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ อาจจะเหมาะสมกับคนที่มีความรักที่คลุมเครือ เหมือนกับว่ามีปัญหาเข้ามา มีความรักระหว่างคนสามคนก็ได้นะคะ ทั้งเป็นเจ้าชะตาแล้วก็คนที่เป็นมือที่สามนะคะ ก็ลองดูซิว่าเขาคนนั้นน่ะ คนกลางตัวแปรเขาจะรักหรือว่าจะเลือกใคร แล้วก็ความรักจะจบยังไงนะคะ ระหว่างคนสามคนนะ ก็ลองดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็มีสามกองด้วยกันนะคะ กองแรกสีม่วง กองที่สองสีส้ม กองที่สามสีเขียวนะคะ เพื่อนๆก็ตั้งจิตอธิษฐานเลือกไว้เลือกได้เลยว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ความรักจะเป็นอย่างไร จะจบอย่างไร และเขาคนนั้นน่ะจะเลือกใครนะคะ จะเลือกคุณหรือว่ามือที่สามนะ ก็ลองมาดูซิ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเลือกได้แล้วนะคะ การทำนาย Pick a Card ก็ดูได้เรื่อยๆนะ ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆของคุณ ได้รับฟังรับชม หรือไม่ก็กดติดตามเอาไว้ได้นะคะ ส่วนระยะเวลาแม่หมอก็จะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ ก็ลองเลื่อนดูได้นะ ถ้าใครเลือกกองไหนนะคะ กองที่หนึ่งสีม่วง กองที่สองสีส้ม กองที่สามสีเขียว ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเลือกได้แล้วนะคะ เราก็มาดูกันเลย สำหรับเพื่อนๆเลือกกองแรกสีม่วงนะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ความรักของคุณนะคะในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น ไพ่ใบแรกของคุณได้ The World นะคะ พระราชินีถือถ้วย เก้าไม้เท้า เก้าดาบ The Sun The Lover ห้าเหรียญ อัศวินถือถ้วย The Empress แล้วก็ห้าดาบนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะ มองว่า ความรักของคุณอาจจะจบแบบมีปัญหานะคะ แต่นี้มาดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างสถานการณ์ความรักนะคะ ก็สามารถดูได้ทั้งเจ้าชะตาแล้วก็มือที่สาม หรือว่าคนที่มีความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นมองว่าความรักของคุณน่ะ จะดีก็ไม่ใช่จะร้ายก็ไม่เชิงนะ เป็นความรักเหมือนกับว่าความรักหมุนเวียนนะคะ จะจบก็ไม่ได้จะไปก็ไม่ถึงอ่ะ มองภาพลักษณ์ภายนอกอะเหมือนกับว่าจะมีความสุขมีความสมบูรณ์แบบ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เป็นความรักที่ มีความสุขแบบไม่สุดนะคะ เหมือนกับว่าความรักของคุณและเขาคนนั้นน่ะ ไม่มีจุดยืนตายตัวนะ เหมือนกับว่าเป็นความรักที่ยังไม่มีจุดยืน ว่าจะเอายังไงกันแน่นะ เหมือนกับว่าวนเวียนไปวนเวียนมานะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่า อุปสรรคปัญหาเป็นเพราะอะไรมองว่าในบางครั้งเขาคนนั้นหรือว่าคนรักคุณน่ะ นิ่งๆใส่คุณเหมือนเขาไม่สนใจคุณ หรือไม่ก็เหมือนกับว่าทำท่าเฉยเมยใส่คุณนะคะ คุณก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง รักคุณไหม คุณก็เลยมีความกังวลใจนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคิด คุณคิดว่าความรักในครั้งเนี้ย ไม่มีความคืบหน้า ไม่มีความก้าวหน้า มีแต่ความอึดอัดใจนะคะ แล้วก็คล้ายๆว่าย่ำอยู่กับที่อะ เพราะว่าก้าวไม้เท้านะ แทนที่ความรักของคุณจะก้าวต่อไปนะ แต่กลายเป็นว่าก้าวเพื่อย่ำอยู่กับที่นะคะ ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอะ มีแต่ความอึดอัดใจให้กับคุณมากกว่านะคะ ส่วนสิ่งที่ผ่านมามองว่าคนรักของคุณน่ะ สร้างแต่ปัญหาให้คุณปวดหัวนะคะ มีแต่เรื่องคิดมากไม่เว้นวัน เหมือนกับว่ามีเรื่องคิดมากไม่เว้นแต่ละวันเลยอะ เหมือนกับว่าเขาสร้างปัญหาให้คุณเครียดคิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับ ในบางครั้งคุณก็พยายามทำใจนะคะ พยายามที่จะปล่อยวาง แต่ก็ทำใจไม่ได้สักที มีแต่เรื่องเข้ามาตลอดเวลานะคะ เหมือนกับว่าสร้างปัญหาให้คุณปวดหัวอยู่เรื่อยๆ ส่วนสิ่งที่คุณต้องการนะ ต้องการความรักที่สดใส คุณต้องการความรักที่มีอนาคต มีความสมบูรณ์แบบนะคะ แต่อนาคตบอกได้เลยว่าความรักของคุณน่ะ เป็นรักที่เป็นทางเลือกหรือว่ามีตัวเลือกเข้ามา หรือคุณอาจจะเป็นตัวเลือกของเขาก็ได้นะคะ มีความไม่ชัดเจน หรือไพ่ใบนี้รักสนุกแต่ไม่ชอบความผูกพันนะคะ เหมือนกับว่ามีรักไปเรื่อยๆอ่ะ เหมือนกับว่าเขาคนนั้นหรือว่าคนรักคุณน่ะ ไม่รู้จักพอนะคะ และสิ่งที่คุณกลัว กลัวว่าความรักจะมีการหันหลังให้ เพราะว่าในบางครั้งอ่ะมีแต่คุณฝ่ายเดียวนะที่เป็นฝ่ายตามเขา หรือว่าคุณน่ะเป็นฝ่ายตามเขาเพียงฝ่ายเดียว หรือว่างอนง้อเขาฝ่ายเดียว โดยที่เขาอ่ะหันหลังหนี หรือไม่ก็อาจจะไม่มีใจให้คุณนะคะ เหมือนกับว่าเขาอ่ะพยายามตีตัวออกห่าง หรือว่าหันหลังให้คุณ แต่มีแต่คุณเท่านั้นที่เป็นฝ่ายเดินตามนะคะ พยายามที่จะง้อเขาอยู่ตลอดเวลานะ แต่เขาก็ไม่ค่อยเห็นใจคุณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้วางแผนว่าเขาอ่ะจะรักคุณเหมือนอย่างที่คุณรักเขา แต่ไพ่บอกได้เลยว่าเขาอ่ะเป็นคนที่เจ้าชู้ไม่รู้จักพอนะคะ และสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หวังว่าจะมีความรักที่สมบูรณ์แบบ หรือคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัว คุณหวังว่าเขาจะกลับมา มีอนาคตกับคุณหรือว่ามาทำเพื่อลูกเพื่อเต้านะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีลูกด้วยกัน ก็หวังว่าจะกลับมามีคู่มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ หรือว่ามีความรักที่ดีเกิดขึ้นนะคะ คุณคาดหวังว่าเขาจะกลับใจได้ แล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ที่ดีนะคะ มีความสุข แต่สิ่งที่ได้รับบอกได้เลยว่า เขาสร้างแต่ปัญหาให้คุณอย่างแน่นอนนะคะ เหมือนกับว่าเป็นไพ่จบไม่ค่อยสวยนะ จบแบบมีปัญหา แล้วก็เหมือนกับว่าในบางครั้งมีปัญหาที่ไรเขาก็หันหลังให้คุณทุกทีนะคะ ไพ่ใบนี้มีแต่ปัญหาเข้ามานะ ลักษณะเหมือนกับว่าเขาอะไม่สนใจ แล้วก็คล้ายๆคนเห็นแก่ตัวนะคะ มีแต่สร้างปัญหาให้คุณมากกว่า แล้วก็หาเรื่องปวดหัวให้คุณนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์บอกได้เลยว่า คุณยังไม่มีจุดยืนตายตัวเกี่ยวกับความรักที่แน่นอนนะ มองว่าอนาคตของคุณน่ะ มีเรื่องของคนสามคนเข้ามา หรือว่ามีปัญหาเรื่องตัวเลือกนะคะ คุณอาจจะเป็นตัวเลือกของเขา หรือว่าเขายังไม่รู้จักพอนะคะ อาจจะมีตัวเลือกเข้ามา ก็มีความเป็นไปได้ ก็เลยกลายเป็นปัญหานะคะ จบแบบไม่แฮปปี้เท่าไหร่อ่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ เหมือนกับว่าคุณเป็นฝ่ายแก้ปัญหาแต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะ โดยที่เขาอะหันหลังหนีนะคะ แล้วก็ความรักไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะ แต่นี้มาดูซิว่า เขาจะเลือกใครนะคะ ระหว่างคุณที่เป็นเจ้าชะตา แล้วก็มือที่สามนะ ดูซิว่าเขาจะตัดสินใจเลือกใครนะคะ ก็มาดูไพ่เทียบกันเลยนะ ระหว่างเจ้าชะตากับมือที่สามนะคะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่ถ้าเป็นรักระหว่างคนสามคนบอกได้เลยว่ามีแต่ปัญหาเข้ามาแน่นอนนะ ไม่มีความสมบูรณ์แบบนะคะ อันนี้มาดูซิว่าไพ่เจ้าชะตานะ ว่าเขาจะเลือกใคร ระหว่างคุณแล้วก็มือที่สามนะคะ หรือว่าเขาอาจจะไม่เลือกใครเลยก็ได้ เราก็มาดูมาดูเปรียบเทียบกันเลยนะคะ อันนี้เป็นไพ่ของคุณนะ คุณได้สิบไม้เท้านะคะ ส่วนมือที่สามได้เด็กถือไม้เท้ามองว่าเขาไม่เลือกใครเลยนะคะ เขาเห็นแก่ตัวนะ เพราะว่าไพ่ใบแรกของคุณน่ะเป็นสิบไม้เท้า คุณค่อนข้างเครียด แล้วก็มีปัญหาเข้ามาในชีวิตของคุณมากมายนะคะ ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ แล้วก็ ความรักของคุณแก้ไขปัญหาไม่ตกนะคะ มีแต่ความทุกข์อกทุกข์ใจเกิดขึ้น เหมือนเขาเองก็ไม่ได้เลือกคุณนะ แล้วก็มือที่สามก็เช่นเดียวกันนะคะ มองว่าเขาอาจจะมีรักใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ในช่วงนี้นะ เขาไม่สนใจทั้งคุณแล้วก็มือที่สามนะคะ แต่เขาสนใจแต่ตัวเขาเองมากกว่า แล้วก็ทิ้งปัญหาให้คุณแล้วก็มือที่สามแก้ไขนะคะ บอกได้เลยว่าในครั้งนี้ คนที่เป็นปัญหาที่สุดก็คือเขานะ เป็นคนตัวกลางนะคะ ที่สร้างปัญหานะคะ มองว่าเขาไม่เลือกใครนะ แล้วก็มีความรักใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ สีม่วง คุณอาจจะรับรู้ได้แล้วนะว่าความรักของคุณจบเป็นเช่นไร และเขาเลือกใครนะคะ อันนี้ก็มาดูซิสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองสีส้มนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้ห้าถ้วย ได้แปดถ้วย ได้สองถ้วย สามเหรียญ แฮงแมน จัดเมนต์ สี่ดาบ เจ็ดไม้เท้า The Lovers แล้วก็สองดาบนะคะ มองว่าจุดจบความรักของคุณ เหมือนกับว่าอยู่ในระหว่างการตัดสินใจ ว่าจะเลือกใครนะคะ ระหว่างคุณหรือว่ามือที่สาม มาดูซิว่าในช่วงนี้ความรักของคุณเป็นเช่นไร สิ่งที่เกิดขึ้น ยืนคอตกเลยนะคะ ความรักของคุณเหมือนคนอกหัก มีความผิดหวังเสียใจ กลืนไม่ได้ เหมือนกับว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ บอกได้เลยว่าความรักของคุณ มีความเศร้าโศกเสียใจ มีความผิดหวังนะคะ มีปัญหาเรื่องความรักเข้ามาอย่างแน่นอนนะ แล้วก็ในบางครั้งที่ผ่านมาคุณให้อภัยเขามาตลอดนะ แต่เขาก็ยังเหมือนเดิมนะคะ คุณก็เลยช้ำอกช้ำใจ แล้วก็ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นน่ะ ในบางครั้งคุณก็น้อยใจเขานะคะ อยากจะก้าวต่อไปหรือว่า move on นะ แต่คุณก็ไม่สามารถตัดใจจากเขาได้ และในบางครั้งเขาก็เหมือนกับว่าหันหลังให้คุณแล้วก็ทิ้งคุณไปนะ โดยที่ไม่อะไรใยดีนะคะ เหมือนกับว่าคุณไม่มีหัวใจ และความคิดของคุณ คุณก็คิดว่าคุณน่ะรักเขามากมาย ยังไงเขาก็เป็นคนที่ใช่แล้วก็ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ เป็นเพราะว่าคุณน่ะรักเขาก็เลยตัดใจจากเขาไม่ได้นะคะ ส่วนสิ่งที่ผ่านมาหรือว่าอดีตที่ผ่านมาบอกได้เลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ เป็นคนสามคนที่ยังเคลียร์ไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะ และเขาก็ไม่เลือกใครในขณะนี้นะ และสิ่งที่คุณต้องการ ต้องการให้เขากลับมารักคุณ รักเดียวใจเดียวนะคะ แต่เหมือนกับว่า สิ่งที่คุณต้องการน่ะกลายเป็นความทุกข์นะ มีแต่ความอึดอัดอัดอั้นตันใจ พูดไม่ออกบอกใครก็ไม่ได้ แล้วก็ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่ามีการผูกมัด เหมือนกับว่าความรักของคุณน่ะดิ้นไม่หลุดนะ มีแต่ความทุกข์มากกว่านะคะ ที่จมปักอยู่ คล้ายๆว่าคุณจมปักอยู่กับความทุกข์นะคะ ที่ดิ้นไม่หลุด ห้อยห้อยหัวต่องแต่งเลยอะไพ่ใบนี้นะคะ แล้วก็อนาคต มองว่าความรักของคุณไม่มีความชัดเจนแล้วก็ต้องรอต่อไปนะคะ เขายังไม่มีความชัดเจนให้คุณ และความรักของคุณก็ต้องรอต่อไปนะ เหมือนกับว่า คุณอาจจะจับได้ หรือว่าอาจจะรับรู้บางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ และเขาก็สร้างความเสียใจให้กับคุณ ทำให้คุณมีความผิดหวังเกี่ยวกับความรักนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณกลัว กลัวว่าเขาอะจะเงียบหายไป หรือไพ่ใบนี้เขาพยายามตีตัวออกห่างคุณ หรืออยู่ดีๆเขาก็อาจจะเงียบไปก็ได้นะคะ และสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้ คุณก็วางแผนเอาไว้ว่าจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขากลับมารักคุณ หรือว่าทำทุกอย่างเพื่อให้เขากลับมาเริ่มต้นใหม่ที่ดีต่อคุณนะคะ ไพ่ใบนี้คุณพยายามเพียงฝ่ายเดียวนะ โดยที่เขาอะไม่รับรู้อะไรนะคะ ในบางครั้งคุณก็เหนื่อยหน่ายใจ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ หวังว่าเขาจะรักคุณนะคะ แต่ไพ่ใบนี้บอกได้เลยว่า ยังไงก็ยังมีตัวเลือกนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ารักสนุกแต่ไม่ชอบความผูกพัน เหมือนกับว่าคุณอาจจะเป็นตัวเลือกของเขา หรือเขาอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาก็ได้ ความรักยังไงก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายสิ่งที่ได้รับหรือว่าจุดจบก็คือ อยู่ที่การตัดสินใจนะคะ ว่าเขาจะเลือกใคร ลักษณะเหมือนกับว่าเขาลังเลใจตัดสินใจไม่ถูก หรือว่าอยู่ในช่วงตัดสินใจอยู่ก็ได้นะคะ ในไพ่ใบนี้ หรืออาจจะต้องมีการตกลงพูดคุยกันก็ได้นะคะ ว่าว่าจะเอายังไง ว่าจะตัดสินใจเลือกใครนะคะ หรือว่าการตัดสินใจของเขาอาจจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจก็ได้ แต่อันนี้มาดูซิว่าเขาจะตัดสินใจเลือกใคร แต่ลักษณะเหมือนกับว่าคุณมีความผิดหวังเกิดขึ้นนะ หรือการตัดสินใจของเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะไม่เลือกใครเลยก็ได้ แต่อันนี้มาดูซิว่า เขาจะตัดสินใจเลือกใครระหว่างคุณและก็มือที่สามนะคะ เพราะว่าจุดจบก็คือการตัดสินใจของเขาคนนั้นนะคะ มาดูซิว่าเขาจะเลือกใครนะ อันนี้เป็นเจ้าชะตากับมือที่สามนะคะ ดูซิว่าไพ่ของใครจะดีกว่ากันนะคะ อันนี้ของมือที่สามนะ มองว่าเขาเลือกทั้งสองคนนะ ของคุณได้หกไม้เท้า ของมือที่สามได้ สิบถ้วย ลักษณะเหมือนกับว่าเขาเลือกทั้งสองคนนะคะ ส่วนคุณเองอาจจะ มีผลประโยชน์เกี่ยวกับงานให้กับเขาก็ได้ ส่วนไพ่ของมือที่สามมองว่าเขารักแล้วก็มีความจริงใจ และเขาอยากได้มาเป็นครอบครัวนะคะ หรือไม่เขาอาจจะตัดสินใจเลือกทั้งสองฝ่ายก็ได้นะคะ การตัดสินใจของเขา มองว่าเขาเลือกทั้ง สองคนนะ เพราะว่าคุณก็ได้หกไม้เท้า ส่วนมือที่สามก็ได้สิบถ้วยอะ แต่การตัดสินใจของเขาอาจจะทำให้คุณผิดหวังก็ได้ เพราะคุณต้องการให้เขามา รักคุณหรือว่าอยู่กับคุณคนเดียวนะคะ แต่มองว่าเขาตัดสินใจไม่ได้ แล้วก็เก็บเอาไว้ทั้งสองคนนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ อันนี้มาดูซิว่ากองที่สามสีเขียวนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบแรกของคุณได้ เก้าเหรียญ สองดาบ หกดาบ The Death เจ็ดถ้วย The Fool เก้าไม้เท้า หกถ้วย Strength แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณได้สามดาบ มองว่า จุดจบของคุณ ความรักของคุณระหว่างเขา หรือว่า คนสามคน สิ่งที่ได้รับก็คือความเจ็บช้ำน้ำใจ ความเสียใจ ความทุกข์อกทุกข์ใจนะคะ คล้ายๆว่าความรักของคุณอาจจะเป็นความรักแบบน้ำผึ้งอาบยาพิษนะคะ แต่นี้มาดูซิว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเช่นไร ลักษณะภาพไพ่เหมือนกับว่าคุณน่ะ มีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมนะ แต่หาความสุขที่แท้จริงไม่ได้ คุณมีเงินมีทองมากมาย แต่หาซื้อความสุขหรือว่าความจริงใจไม่ได้เลยนะคะ ส่วนอุปสรรคปัญหามองว่าเขาคนนั้นน่ะตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกใครนะคะ แล้วก็สามารถ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะตกลงได้ ว่าเขาจะเอายังไงเกี่ยวกับความรัก ในขณะเนี้ยเหมือนกับว่ายังมีเรื่องลังเลหรือว่ามีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจหรือว่าตกลงกัน พูดคุยเคลียร์กันอยู่นะคะ และสิ่งที่คุณคิด คุณคิดว่าคุณจะหันหลังให้เขา และก็ต้องการก้าวไปหรือไม่ก็ move on นะคะ คุณไม่สามารถทนอยู่กับความรักหรือว่าความเจ็บปวดนี้ได้ แล้วก็สิ่งที่ผ่านมามองว่าความรักระหว่างคุณและเขาอะมีการจบไปแล้วนะคะ หรือไม่ก็รักๆเลิกๆนะ แต่มองว่าที่ผ่านมาอาจจะมีการจบหรือว่าบอกเลิกกันไปแล้วนะคะ และในขณะนี้คุณเองมากกว่าที่เป็นฝ่ายตัดสินใจนะ ว่าจะก้าวต่อไปแล้วก็ move on นะคะ ถ้าเขาคนนั้นไม่สามารถตัดสินใจได้ อาจจะเป็นคุณมากกว่าที่จะเป็นฝ่ายตัดสินใจเสียเองนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณต้องการอ่ะต้องการให้เขาว่ารักเดียวใจเดียวนะ แต่ไพ่บ่งบอกว่าเขาอ่ะหลายใจนะคะ แล้วก็ไม่รู้จักพอนะ มีตัวเลือกเข้ามาเยอะนะคะ แล้วก็อนาคตบอกได้เลยว่าคุณอาจจะเป็นฝ่ายตัดสินใจเอง เห็นไหมภาพไพ่เป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ และสิ่งที่คุณกลัวกลัวว่าความรักของคุณน่ะมีแต่ความอึดอัด ไม่มีความก้าวหน้าย่ำอยู่กับที่ และสิ่งที่เป็นเป้าหมายในชีวิตของคุณน่ะ คุณวางแผนเอาไว้ว่าจะให้เขากลับมาแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ หรือไม่ก็ให้เขากลับมารีเทิร์นนะคะ คุณก็ยังให้โอกาสเขา แต่สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ คุณหวังว่าถ้าไม่มีเขาจริงๆ คุณก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณน่ะ ไม่สามารถพึ่งพาอาศัยเขาได้นะ คุณพึ่งได้แต่ตัวเองเท่านั้นนะคะ คุณก็พยายามเข้มแข็งทางกายและก็ใจ และก็ต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองถ้าไม่มีเขา แล้วก็สิ่งที่คุณได้รับหรือว่าจุดจบ นั่นคือความเจ็บปวดในใจที่คุณได้รับนะคะ ความเสียใจ ความทุกข์ใจ แล้วก็ไพ่ใบนี้ มีแต่ความเศร้าโศกนะคะ แล้วก็ผิดหวังในตัวตนของคนที่คุณรักนะคะ เขาสร้างความเสียใจให้กับคุณนะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์มองว่าคุณเองมากกว่าที่จะตัดสินใจออกมาจากความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่า คนรักของคุณหรือว่าเขาคนนั้นน่ะ จะเลือกได้ไหม ระหว่างคุณแล้วก็มือที่สามนะคะ เขาจะตัดสินใจยังไง เพราะว่าลักษณะภาพไพ่คล้ายๆว่าเขาอาจจะบอกเลิกหรือว่ามีการจบกันไปแล้วก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้คุณทุกข์ใจเสียใจนะ หรือคุณเองอาจจะเป็นฝ่ายบอกเลิกเขาแล้วก็ได้ หรือว่าบอกจบกับเขานะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าเขาจะเลือกใครระหว่างคุณหรือว่ามือที่สามนะคะ ดูซิว่าไพ่ใครจะดีกว่ากันนะคะ อันนี้ตัวคุณนะคะ มือที่สามเราก็มาลุ้นพร้อมๆกันเลยว่าไพ่ใครดีกว่ากันนะ ว่าเขาจะตัดสินใจเลือกใครนะคะ เก้าถ้วยของคุณได้เก้าถ้วยนะคะ ของมือที่สามได้พระราชินีถือถ้วยนะ มองว่า เขาอะ เลือกคุณนะ แต่ มองว่าเขาก็ตัดสินใจไม่ได้ เก็บเอาไว้ทั้งสองคนนะคะ แล้วก็เป็นรักซ้อนต่อไป เพราะว่าเก้าถ้วยขึ้นนะคะ เขาก็ยังมีอะไรปิดบังคุณอยู่ แต่มองว่าเขาก็ไม่ทิ้งคุณนะ เขาก็ยังรักคุณแล้วก็ดึงรั้งคุณไว้นะคะ ยังไงเขาก็ไม่ปล่อยคุณ มองว่าเขาว่าตัดสินใจไม่ถูกนะ เลือกทั้งสองคน ส่วนมือที่สาม ลักษณะมันก็ว่ามือที่สามเองก็นิ่งใส่เขานะคะ แล้วก็ ไพ่ใบนี้มองว่ามือที่สามเองเขาก็มีความรู้มีความรู้สึกที่ไม่ดีเหมือนกัน ที่ว่าแฟนคุณหรือว่าคนรักคุณอะเลือกไม่ได้นะคะ แล้วเขาก็มีความน้อยใจนะ แม่หมอมองว่า คนรักของคุณอะอาจจะตัดสินใจไม่ได้ เลือกเอาไว้ทั้งสองคนนะคะ แต่ทั้งคุณแล้วก็มือที่สามอะต่างคนต่างก็อาจจะน้อยใจแล้วก็ไม่ต้องการให้ความรักเป็นรักซ้อนต่อไปนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณและมือที่สามอาจจะตัดสินใจออกจากความรักความสัมพันธ์เสียเองนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ สีเขียวนะ เพราะว่าจุดจบบอกได้เลยว่าไม่สวยนะคะ ยังเป็นปัญหาระหว่างคนสามคนที่มีแต่ความทุกข์ใจแล้วก็เสียใจนะคะ เพราะเขาคนนั้นน่ะเลือกไม่ได้นะคะ และคนที่ตัดสินใจที่จะออกไปก็อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ